ได้มีโอกาสคุยกับพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เออเมื่อเมื่อวานก็คุยค่ะ คือเหมือนเขาอยู่ขอนแก่น ก็มีอะไรก็โทรมาตลอด
อืม
ไม่ได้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 ไม่ติดต่อกัน ก็คือติดต่อกันตลอดค่ะ
อืมตัวเราเครียดไหมในเรื่องที่เกิดขึ้น
ตอนแรกตอนแรกค่ะพี่น็อตตอนแรกเครียดเพราะว่าเราอ่ะไม่รู้เรื่องกฎหมายเราก็
ครับ ครับ
อืม
เราคือหนูไม่อยากให้พ่อหนูติดคุกอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ ตั้งแต่เรื่องหนี้อะไรเงี้ย มีเท่าไหร่เราก็ใช้หนี้ให้พ่อเพราะเราไม่อยากให้พ่อเราไปอยู่จุดนั้นอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
พอเรื่องเนี้ยเราตอนแรกก็เครียดแต่ว่าพอทนายให้คำปรึกษาแล้วก็ด้วยรูปคดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเริ่มเริ่มเบาเบาใจลงอะไรเงี้ย
อืม
คือบอกวันที่เกิดเรื่องที่จริงแล้วครอบครัวคำสิงก็อยู่ที่ขอนแก่น
ไม่ค่ะ หนูกลับมาก่อน
หนูกลับมาก่อน
กลับมาก่อนพ่อคือพ่ออยู่ต่อ แต่หนู
ฮะ
เออ
กับแม่กับน้องกลับมาก่อนเพราะว่ามีถ่ายละครค่ะใช่ก็เลยกลับมาก่อน
อืม ครับ
แล้วก็พ่อก็โทรมาบอกแล้วแหละว่าเกิดเรื่องขึ้นก่อนจะเป็นข่าว
อืม
ก็แค่วันสองวันเกินนี้
อ๋อ
ประมาณวันวันเดียวเองค่ะ
วันเดียว
กลับกลับมากลับมาแล้วก็
เออ
ก็คือพวกเธอกลับมากันก่อน
กลับมาปุ๊บก็เกิดเรื่องเลย ใช่
อ๋อแต่พ่อโทรมาบอกเราก่อนที่จะเป็นข่าวให้เรา
โทรมาบอก
รู้ก่อนจะได้ไม่ตกใจ
ตอนแรกเราก็คิดว่าไม่น่าเป็นข่าว แต่ก็
อ่า
อืม
เป็นอะไรเงี้ย เพราะเราเราพ่อบอกจะเป็นข่าวไง
อืม
แต่หนู search ดูมันยังไม่มี เราก็เลยคิดว่าคงไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่ แต่ว่าสุดท้ายก็เป็น
ครับ
ค่ะ
คือเอาง่ายๆ เบสเองบอกว่าตรงนี้ให้มันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ค่ะ ใช่ คือหนูว่าอย่างที่บอกถ้าผิดก็ตามผิดอะไรเงี้ย หนูก็บอกพ่อหนูอย่างนี้นะว่า
อืม
บอกว่า
ถ้าพ่อทำผิดก็พ่อก็ต้องรับผิด
อืม
ใช่
แล้วคุณ
อย่างแรกพ่อพูดกับพ่อดีมากนะ
อืม
พ่อก่อนจะโทษคนอื่นโทษตัวเองก่อน
ใช่ใช่
อืม
เวลาพูดกับพ่อน่ะพ่ออย่าเพิ่งไปโทษว่าคนนู้นคนนี้เด็กอย่างนั้นเด็กอย่างนี้เด็กเด็กอะไรเบสพ่อเวลามีเหตุผลนะบอกพ่อ ให้โทษตัวพ่อเองก่อน
ใช่ค่ะ ใช่หนูว่าทุกคนอ่ะมนุษย์เราอ่ะเราต้องรู้จักดูตัวเองว่าเราผิดอะไรให้ได้ก่อน
หนูพูด
ก่อนที่เราจะไปโทษคนอื่นอ่ะ
อืม อืม
เราต้องรู้จุดด้อยของตัวเอง ข้อเสียของตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะไปโทษคนอื่น
อืม
ใช่ หนูนี่หนูว่านี่คือพื้นฐานมนุษย์ที่ดีหนูว่าอย่างเงี้ย หนูก็เลยบอกว่าพ่อต้องโทษตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะไปว่าคนอื่น
หลังจากที่คุยกับพ่อล่าสุดเมื่อวานคุณพ่อเครียดไหมกับ ตอนเนี้ยสถานการณ์ณปัจจุบันตอนเนี้ยคุณพ่อ
ไม่ พ่อก็อยู่ขอนแก่นอยู่กับย่าอยู่กับ
ค่ะ
อืม
ใช่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย
คือบ้านเขาอยู่ขอนแก่นอยู่แล้ว
ใช่บ้านอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็มีญาติญาติเขาอยู่ก็ไม่น่าจะไม่ได้เครียดมากอะไรเงี้ย
อืม
เมื่อวานคุยกับคุณพ่อว่าไงบ้างคะ
แล้วก็ทนายก็ไป เมื่อวานเหมือนพ่อก็โทรโทรมาถามเรื่องเรื่องข่าวเนี้ยแหละค่ะ <laughs> เรื่องผู้
เรื่อง
อ้าว
เรื่อง
ผู้ชาย
เรื่องเลิกผู้ชายอ๋ออ๋อพ่อก็เป็นห่วงลูกเนอะ
ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย เป็นห่วงใช่ก็เขาก็ยังบอกว่าเออเขาเป็นห่วงอยู่อะไรเงี้ยเมื่อเช้าก็โทรมาถามว่าทำอะไรเราก็บอกว่ามารายการแฉเขาก็เหมือนแบบถามทุกวันว่าเราทำอะไร
อืม อืม
อ๋อคือเขาโทรมาถามทุกวันอ่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ว่านี่ลูกเขาทำอะไร
ใช่
เพราะปกติก็โทรคุยกันอยู่แล้วพ่อลูกทุกวันอยู่แล้ว
โทรคุยใช่ แต่ว่าเขาอยู่นั่นก็แบบมีหนูก็แบบว่า ส่งเงินให้พ่อปกติอะไรเงี้ยให้พ่อใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ต้องอยู่ขอนแก่นเพราะเรื่องคดีความถูกป่ะจนกว่าจะเสร็จสิ้น
ใช่น่าจะใช่นะคะเพราะว่าทนายก็เพิ่งบินไป
ฮะ
อ๋อ
อย่างที่หนูจะบอกพ่อเสมอพ่อ ให้พ่อมีสตินะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องเมาไม่ใช่แค่เรื่องผู้หญิงเมาด้วยเวลาพ่อเมาให้มีสตินะ
คือหนูว่าไม่ได้เที่ยวกลางคืนหนูก็ไม่เคยเห็นพ่อหนูเมานะ
เออ
อืม
อืม
ใช่แต่หนูก็จะบอกตลอดว่าให้มีสติกับการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
จากการเหตุการณ์ครั้งนี้อันในฐานะหนูเป็นลูก ก็คืออยากให้พ่อ พิสูจน์ความบริสุทธิ์
คือใช่หนูอันเนี้ยต้องเป็นไปตามกฎหมายแต่ว่าสิ่งหนึ่งคือหนูก็จะบอกพ่อว่าหนูว่าไม่ได้เข้าข้างพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็ต้องปล่อยให้เป็นตามกฎหมายแต่ว่าหลักๆอ่ะเราต้องโทษตัวเราอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ขอโทษทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี